ถึง สิบ คนร้อยคนจะตีเก๊มา ถ้าผมชอบผมซื้อ คิดง่ายๆก็คือแปลว่าถ้าจะขายคุณต้องขายคืนเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ราคาที่ค้ำไว้ ซึ่งยังไม่รวมการหักเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดในเชิงพาณิชย์ แบบนี้ยังไงก็ขาดทุน เพราะ สิบ คนร้อยคนเขาตีเก๊มาแล้วไงครับย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีก่อน ถ้าพระเครื่ององค์ไหนมีบัตรรับรอง คนส่วนมากก็จะเชื่อว่าเป็นพระแท้ครับ มาถึงวันนี้วันที่บัตรและใบมีปัญหาทั้งในเชิงหลักการและมาตรฐาน หลายคนเขาไม่ดูบัตรพวกนี้กันแล้วนะครับ พระเครื่องจำนวนไม่น้อย กลายเป็นเพียงพระเคยแท้ไปแล้ว เล่นแค่ชอบ ซื้อแค่เชื่อ อย่าลืมนะครับ คนหาพระกับคนหาเงินอาจจะคิดไม่เหมือนกัน ปิดหูแล้วดูสิ่งที่เห็นได้จะไม่ดีกว่าเหรอครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ สี่ มีนาครับ พระเครื่องและวัตถุมงคลบางชิ้นอยู่มาแล้วหลายร้อยปี และก็จะอยู่ไปอีกหลายร้อย จนถึงหลายพันปีได้นะครับ ไม่มีสิ่งใดคงสภาพได้ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งตัวพระเครื่องเองที่ต้องมีการเปลี่ยนสภาพไปตามอายุ ทั้งหลักการพิจารณาพระเครื่องที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ลองถามตัวเองนะครับว่าเก็บพระเครื่องด้วยหลักการอะไร พิมพ์ เนื้อ ตำหนิ ความนิยม ราคา หรือฝากไว้กับชื่อคนครับ และถึงทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ รับรองได้ว่าอีกไม่ถึงร้อยปี พวกเราแทบทุกคนก็คงไม่อยู่กันแล้วครับ ไม่มีใครค้ำความแท้ด้วยราคารับซื้อไปได้ตลอด และเมื่อพระเครื่องเปลี่ยนมือไปยังผู้ครอบครองรุ่นต่อไป ความจริงก็จะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนครับ พระซุ้มกอเป็นพระเนื้อดินเผา ศิลปะสุโขทัยผสมลังกา ประเมินอายุได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี ก็เหมือนกับพระกรุอื่นๆที่เราไม่เคยได้ศึกษาแม่พิมพ์ทั้งหมดแหละครับ การยึดพิมพ์ถือตำหนิจากพระในมือของกลุ่มคนไม่กี่คนนั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะนำมาใช้กำหนดเป็นพิมพ์พระทั้งหมด และยิ่งไม่ได้จริงๆสำหรับพระเครื่องระดับตำนานที่มีการปลอมมากมาย ปลอมทั้งพระเครื่องและปลอมทั้งตำราตามฐานความรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับ ใช่ครับ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว และสิ่งที่จะใช้พิจารณาเก๊แท้ของพระซุ้มกอ ก็อยู่ที่การสร้างและการเปลี่ยนสภาพของดิน รวมถึงมวลสารที่จะต้องเป็นไปตามอายุ เหมือนหลักการศึกษาวัตถุโบราณครับ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปแล้วอย่างที่เห็น วันนี้ก็ต่างกับเมื่อ สิบ ปีก่อนเหมือนเรื่องบัตรเรื่องใบ และอีก สิบ ปีข้างหน้าก็จะต่างออกไปอีกแค่ไหนไม่รู้เลยนะครับ เปิดเซฟเช็คพระดีๆ ลุกคนสุดท้ายจ่ายรอบวงครับ เรามาเช็คพุทธศิลป์ของพระซุ้มกอกันนะครับ กรอบด้านซ้ายขวาและด้านล่างขององค์พระจะตัดเป็นเส้นตรง ส่วนด้านบนขององค์พระจะโค้งเป็นซุ้ม คนสมัยก่อนดูเหมือนเป็นอักษรตัวกอไก่ จึงเรียกติดปากกันมาว่าพระซุ้มกอ ด้านในเป็นรูปองค์พระเศียรกลมใหญ่ มีเค้าโครงของตา จมูกและปาก บางองค์จะเห็นได้ชัดมากครับ ดวงตากลมโต ดูคล้ายๆสวมแว่นตา ใบหูกลาง เรียว ยาว จดบ่า รอบเศียรจะมีเส้นรัศมียอดแหลมล้อมรอบครับ หน้าอกหนา เห็นริ้วจีวรและสังคติ แขนยาว ล่องแขนทั้งสองข้างลึกมาก มือขนาดใหญ่ทั้งสองข้างอยู่บนหน้าตัก ซ้อนกันเป็นท่าสมาธิจากกรอบยอดซุ้มถึงระดับข้อศอก จะมีลายกระหนกล้อมรอบ ช่วงขายาว ประทับขาขวาทับขาซ้าย อยู่บนฐานบัวห้ากลีบ ที่นิยมเรียกกันว่าฐานบัวเล็บช้าง ส่วนด้านหลังจะเรียบครับ ว่าด้วยเรื่องของการสร้างพระซุ้มกอเป็นพระเนื้อดินผสมมวลสาร รวมถึงตัวประสานเนื้อซึ่งก็น่าจะเป็นในกลุ่มว่านและน้ำว่าน กดพิมพ์แล้วก็เผา ดังนั้นตัวแปรจากการสร้างมีอยู่สามข้อก็คือดิน มวลสารและไฟครับ นอกจากนั้นยังมีตัวแปรเสริมก็คือการอยู่และการผ่านอายุมา ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้พระเนื้อดินแต่ละองค์มีกายภาพที่แตกต่างกันออกไปได้ครับ งงไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น พระองค์ที่วางไกลหรือใกล้ไฟ ดินก็จะมีการเปลี่ยนสภาพได้ต่างกัน หรือถ้ามวลสารในกลุ่มแร่มีมาก ละเอียดและสัมผัสแรงไฟสูง แร่ก็จะเกิดการละลายและรวมตัวเข้ากับดิน เนื้อพระก็จะดูฉ่ำแกร่งได้มากกว่าถ้าพี่เพื่อนๆเข้าใจหลักการสร้างแล้ว พี่เพื่อนๆก็จะเข้าใจได้ทันทีครับว่าผิดพิมพ์และผิดเนื้อมีจริงไม่ได้ เหมือนพระซุ้มกอที่สี่มีนาเคยเช็ค หรือองค์ที่เคยนำมาทำคลิปก็ตาม พระซุ้มกอแต่ละองค์มีส่วนผสมผ่านแรงไฟและผ่านการอยู่มาไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาพระเครื่องอย่าไปตีพระของคนอื่นเก๊เพียงแค่พระของเขาไม่เหมือนกับของเราโดยยังไม่ดูธรรมชาติเลยนะครับ เรามาเช็คเนื้อพระกันนะครับ สภาพของดินผสมแร่แล้วเผาที่ผ่านอายุมาแล้ว เจ็ดถึงแปดร้อย ปี เราจะดูกันที่การเปลี่ยนหรือเสื่อมสภาพของดิน เป็นสภาพดินตายที่หมดความเหนียวฉ่ำแต่ยังยึดเกาะตัวกันด้วยโครงสร้างของดินเผาและการประสานของแร่ครับ กลายเป็นความกรอบช้ำ เกิดการออกซิเดชันเป็นชั้นผิวและสะสมตัวตามหลุมยุบ ย่นเหี่ยวกร่อนต่างๆธรรมชาติดินมีผลต่อความชื้นค่อนข้างมาก ดังนั้นพระที่ผ่านการใช้ผ่านเหงื่อ ผิวจะมีความฉ่ำกร่อนและมีความช้ำกระจายตัวได้มากกว่านะครับ ในกรณีของพระองค์ในคลิปจะดูมีคราบกรุบางๆสะสมตัวอยู่ในร่องลายกระหนกและตามร่องของซอกแขนและองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้หนักติดตัวเพราะว่าการสะสมตัวตามร่องต่างๆยังดูเท่าๆกันทั่วทั้งองค์ครับและไม่มีการสะสมตัวสึกกร่อนมากในบางจุดเป็นพิเศษหลักการของ สี่ มีนาเหมือนเดิมครับถือหลักการเปลี่ยนสภาพตามธรรมชาติตามอายุจากการออกซิเดชันในอากาศและปรับเปลี่ยนตามวัสดุการสร้างและอายุ เหมือนเดิมครับเวลาเช็คพระเก่าเราจะหาความแห้งและนวลตากันสำหรับพระซุ้มกอแล้วสิ่งเดียวที่จะต้องเป็นจริงเสมอก็คือธรรมชาติ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีที่จะอยู่บนองค์พระสภาพดินที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเกือบ สามแสน วันครับผิวที่เกิดจากการออกซิเดชันกับความชื้นในอากาศเป็นสิ่งที่เราจะใช้พิจารณากลับมาที่หลักการกันอีกครั้งนะครับเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดความชื้นความชื้นภายในองค์พระจะผุดหรือระเหยขึ้นมาอยู่ด้านนอกเมื่ออากาศร้อนขึ้นความชื้นก็จะแห้งไปและเกิดการตกผลึกทิ้งคราบซึ่งคราบก็คือสสารในองค์พระที่ระเหยออกมาพร้อมกับความชื้นนั่นเองครับหลักการจะเป็นแบบนี้นะครับและการตกผลึกทิ้งคราบนั้นได้เกิดขึ้นต่อเนื่องมาแล้ว เจ็ดถึงแปดร้อย ปีและสะสมตัวเป็นชั้นผิวครับที่อธิบายมายาวๆก็คือจะบอกว่าการตกผลึกสะสมตัวเราจะดูกันที่ความแห้งนวลคุมผิวครับแห้งจากการตกผลึกนวลจากการสะสมตัวองค์พระต้องมีชั้นผิวไม่เรียบตึงไม่ลื่นมือและไม่สดมันเงา เรามาเช็คความเหี่ยวกันต่อนะครับหลังจากเห็นความแห้งนวลตามีชั้นผิวแล้วเราจะมาหาความเหี่ยวกันต่อเมื่อการผ่านอายุทำให้เกิดเป็นชั้นผิวความเหี่ยวของเนื้อพระจึงเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นควบคู่กันผิวพระจะเหี่ยวเป็นลอนขึ้นละเอียดยิบยิบแม้แต่ในจุดเล็กๆและตามร่องต่างๆควบคู่ไปกับเนื้อพระบางจุดที่มีการยุบกร่อนแยกตัวเพิ่มขึ้นครับสำหรับกรณีที่เป็นพระผ่านการใช้หนักจนผิวเปิดเนื้อพระอาจจะเรียบกว่านี้ก็ได้แต่ก็จะทดแทนกันด้วยความกร่อนและช้ำนั่นเองการหาความเหี่ยวเพื่อนๆค่อยๆส่องพระหลายๆมุมหาที่สว่างๆดูการตกกระทบของแสงกับชั้นผิวดีๆนะครับถ้าองค์พระมีชั้นผิวคลุมก็จะไม่มันเงาแบบเท่ากันไปทั้งหมดแน่ๆครับ เรามาเช็คมวลสารกันต่อนะครับมวลสารที่พบส่วนมากในพระซุ้มกอองค์นี้จะเป็นแร่สีส้มอมแดงที่กระจายตัวอยู่ทั่วๆองค์พระ องค์นี้แร่ซิลิก้าค่อนข้างละเอียดพบไม่มากนักแต่ว่าพอให้เห็นได้เป็นจุดที่สะท้อนกับแสงครับแล้วก็จะมีจุดที่ลักษณะเหมือนเป็นเศษชิ้นว่านหรือมวลสารบางชนิดที่ย่อยสลายตัวไปแล้วและทั่วองค์พระจะมีจุดสีดำๆอยู่ในเนื้อพระกระจายตัวอยู่แทบทุกจุดเลยครับ การพิจารณามวลสารไม่สำคัญว่ามีหรือไม่มีอะไร หรืออะไรจะมากหรือน้อย ไม่นับสีไม่นับเม็ด มวลสารไม่มีตำหนิครบหรือไม่ครบนะครับ เพราะว่าเราเห็นได้เฉพาะมวลสารที่อยู่บนผิวเท่านั้น แต่เราจะพิจารณาสิ่งที่เห็นว่ามีธรรมชาติการอยู่ของมวลสารกับเนื้อพระเป็นยังไง ดูหลุมยุบ ดูปากหลุม และดูการสะสมตัวในก้นหลุมเป็นสำคัญครับ จุดสุดท้ายและสำคัญมากๆ เราจะเช็คความหลากหลายกันนะครับ ความหลากหลายเป็นธรรมชาติที่เพื่อนๆหลายคนแวะมาถามกันเยอะ ปกติสี่มีนาจะอธิบายแบบนี้ครับ ตามตำรารวมถึงตามกายภาพที่เห็นได้ พระซุ้มกอเป็นวัสดุผสม มีดิน ผสมมวลสาร แร่ และว่าน รวมถึงน้ำว่านเป็นตัวประสานเนื้อ ซึ่งทั้งหมดคือวัสดุผสมที่เกิดการเปลี่ยนสภาพมาแล้ว เจ็ดถึงแปดร้อย ปี พื้นที่แต่ละจุดตามสันในหลุมและในร่องก็มีผลต่อความชื้นไม่เท่ากัน ความหลากหลายจึงเป็นธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้น สำหรับกรณีที่เพื่อนๆนึกภาพยังไม่ออก ก็จะบอกแค่ว่าง่ายๆนะครับ ยิ่งแตกต่างยิ่งหลากหลาย ก็จะยิ่งทำปลอมได้ยากครับ วิธีการเช็คความหลากหลายแบบง่ายๆก็คือให้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบตามจุดหลักๆบนองค์พระแบ่งเป็นส่วนๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นบริเวณเศียร ลำตัว หรือว่าแขน ดูเหมือนกันไปหมดหรือว่าแตกต่างกันแค่ไหน ช่วงฐานขอบข้าง หรือว่าด้านหลัง เห็นความสูงต่ำหนาบาง และมีความเข้มอ่อนไล่ระดับกันไหมขอบหลุม ปากหลุม หรือว่าก้นหลุม มีการสะสมตัวเท่ากันไปหมด หรือแตกต่างกันให้เห็น รวมถึงร่องแต่ละร่อง อย่างเช่น ร่องในรอยกระหนกแต่ละจุด ร่องในบัวเล็บช้าง และร่องแขน มีการสะสมตัวแตกต่างกันไหม ถ้าดูเท่ากันไปหมด หรือว่าดูแบนๆ ต้องระวังนะครับ จะลองคิดว่าความหลากหลายเข้มอ่อนสูงต่ำหรือหนาบางที่อยู่ร่วมกัน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติแต่กลับเป็นสิ่งที่แต่งปลอมได้ยากมากๆ จะคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดนักสำหรับการสะสมพระเก่าหรือว่าวัตถุโบราณครับ พระเครื่องมีหลายมิติมากๆ สำหรับใครที่เก็บพระแท้ศึกษาธรรมชาติไว้เป็นทางเลือกไว้ก็ดีครับ ขนาดบัตรรับรองที่เคยยอมรับกัน เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ส่วนการค้ำความแท้ไว้ด้วยความชอบและราคาน่าคิดนะครับว่าจะค้ำไปได้อีก ห้า ปีหรือ สิบ ปี อย่างน้อยถ้าองค์พระสามารถอธิบายความแท้ได้ด้วยตัวเอง ย่อมแน่นอนกว่าไม่ว่าจะผ่านคนไปอีกกี่รุ่น ยิ่งถ้าบอกว่า สิบ คนร้อยคนเขาตีเก๊มา ถ้าผมชอบผมซื้อ คิดง่ายๆก็คือแปลว่าวันข้างหน้า ถ้าจะขายหรือเปลี่ยนมือ คุณต้องขายคืนเท่านั้น เพราะว่าพระองค์นั้นแท้ที่ตัวบุคคลครับ และวันหนึ่งเมื่อการศึกษาพระเครื่องมีมาตรฐานที่ตัวองค์พระเอง ไม่ใช่ต่างคนต่างชอบหรือต่างคนต่างซื้อ สุดท้ายความจริงก็จะปรากฏครับ ไม่ที่รุ่นเราก็ที่คนรุ่นต่อไปอยู่ดีแน่นอนครับ สี่มีนาขอฝากคลินิกพระเครื่องไว้กับเพื่อนๆไว้เป็นทางเลือกในการศึกษาเรียนรู้ และแวะมาเช็คพระในมือไปด้วยกันกับสี่มีนาครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการศึกษาและสะสมพระเครื่อง ใครกดถูกใจขอให้ได้พระดี ใครกดติดตามขอให้มีพระสวย ใครกดแบ่งปันขอให้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่สนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันมาตลอด และขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้กันนะครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ